สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ นี่ครับ วันนี้พามาดู New Holland Ford ครับ นี่ครับ มาร์ทวีอินเตอร์ชแนลครับ นี่ National ครับ นี่ครับอำเภอคูขันครับนี่ครับอยู่กับ New Holland ครับ TT 3.50 ครับตัวใหม่ครับ 49 แรงม้าครับ นี่ครับแรงครับลองขับดูแล้วแรงมากเลยครับ นี่ครับคานหน้าเป็น คานใหญ่ครับแบบตรงเลยครับคานตรง ใหญ่มากครับ ใบดันครับ ใหญ่สะใจเลยครับนี่ คานใหญ่ครับ นี่ ชุดโครงอะไรใหญ่มากเลยครับนี่ นี่ครับออปชั่นต่างๆเยอะครับนี่ครับ ขึ้นลงครับนี่ กดนี่ลงเลยครับนี่ นี่ ง่ายๆครับ มี draft control ครับนี่ครับ เหมือนกับ6610ครับนี่ครับ ช่วงท้ายใหญ่ครับ ยกน้ำหนักได้ 1,800 กิโลครับ หรือ1 ตัน 8ครับ นี่ครับ โรตารี่เป็นแบบ คลัตช์2แผ่นครับคลัตช์ แบบ เหยียบคลัตช์อยู่รถโรตารี่ยังทำงานอยู่ครับนี่ครับคานหน้าก็ ใหญ่ดีครับนี่ ใหญ่มากเลยครับ เทียบกับรถรุ่นเดียวกันครับ รถรุ่น40กว่าแรงนี่รุ่นนี้ใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนครับนี่ เขาหน้าใหญ่ครับนี่มีเวียดมีอะไรด้วยครับ นี่ครับ ถ้า ตัวเต็มครับนี่ตัวเต็ม มีโครงหลังคาเรียบร้อยครับ นี่ครับ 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 นี่ครับตัวเดียวกันครับนี่ สวยงามครับสวยงาม นี่ เกียร์เป็น แบบเกียร์ด้านหน้าแบบเกียร์ถอยหลังครับ เต่ากระต่ายครับ เกียร์หลักครับนี่เกียร์เปลี่ยนทิศทางครับผม นี่ครับ ยางเป็น นี่ครับ 14.9 ครับขอบ28ครับ กับยางหน้าเป็น นี่ครับ ใหญ่ครับยางหน้า ใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นถ้อยเสียครับธรรมดาครับไม่มีเทอร์โบ นี่ครับกรองไฮดรอลิกใหญ่มากเลยครับนี่ ใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ ชื่อบริษัทครับ นี่ครับนี่ครับ ผู้จัดการใหญ่มาเองครับวันนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็ มาดูตัวนี้ครับตัวนี้ก็เป็นกรองดักน้ำครับ กรองดักน้ำนี่ปั๊มก็สวยครับ ฝากระโปรงก็ชิ้นเดียวครับนี่ชิ้นเดียว ชิ้นเดียว เปิดยังไง นี่ครับ เครื่องครับ หม้อน้ำใหญ่มากเลยครับนี่รุ่นนี้มีกรองแก้วให้ครับมาจากโรงงานเลยครับ คอยมาเข้ากรองแห้งครับแบตเตอรี่ใหญ่ครับ นี่ หม้อน้ำใหญ่ครับมีกาดกันหน้าครับนี่ แถมให้ครับนี่ครับ สวยงามครับนี่ตามท้องเรื่องเลย แรงดีครับทดลองขับแล้วแรงแรงครับสุดยอดเลยครับ มีล็อกเบรกด้วยครับนี่ มีล็อกเบรกให้ด้วย นี่ครับ ล็อกเบรกครับยกขึ้นก็กดมาทางนี้ก็เป็นล็อกเบรกแล้ว แล้วก็หมุนลงนี่ครับ สวยงามครับมุมนี่ ชุดหลังก็ แข็งแรงบึกบันครับนี่ครับ มีปลั๊กไฟอุปกรณ์ต่อพ่วงครับนี่ จุดลากก็นี่ครับดูรอยเชื่อมเลย เต็มเต็มเต็มนี่ครับ ครับใครสนใจก็นี่ครับเบอร์โทรครับ โทรสอบถามได้ครับนี่ครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับคานครับ ยอดเลยครับนี่ ดูครับ ใหญ่มากเลยครับนี่ ช่วงล่างช่วงอะไรครับ ใหญ่ครับคาร์ดนิ่มครับนิ่มมากเลยครับคาร์ดนี่ ครับปั๊มก็ปั๊มแถวครับธรรมดาครับ แรงครับ นี่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามวัยรุ่นทุนน้อยครับกับ นี่ครับมาทวีครับอินเตอร์เนชั่นแนลครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ